สื่อประชาสัมพันธ์ ข่าวสาร กิจกรรม โรงเรียนบ้าน Dongmu ชัยเจริญ กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนมหาธาตุเจดีย์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 ประจำวันพฤหัสบดีที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เพื่อให้การดำเนินการตามมาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานที่ราชการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โรงเรียนบ้านดงหมูชัยเจริญ ได้จัดประชุมข้าราชการครูในวันที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2567 และจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน ในวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2567 เพื่อกำหนดมาตรการในการรักษาความปลอดภัย ทรัพย์สินของทางราชการดังนี้ ติดตั้งกล้องวงจรปิดในจุดที่มีความเสี่ยงสูงเพิ่มเติม คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน มีมติให้ผู้นำชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา บ้านดงหมู และบ้านชัยเจริญ เข้ามาตรวจความเรียบร้อยภายในโรงเรียน เวลากลางคืน พร้อมทั้งบันทึกลงเวลา ในสมุดบันทึกเหตุการณ์ประจำวัน โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เป็นต้นไป